สวัสดีครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับ จะเกิดราศีอะไรเดือนอะไรก็ตามแต่นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับ เน้นเรื่องโชคลาภการเงินนะครับ สี่เดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับ อีกสี่เดือนก็จะสิ้นปีแล้วนะครับ ท่านใดที่รอคอยโชคก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่กงล้อมหาสมบัติ แม้กระทั่งการลงทุนลอตเตอรี่นะครับ หกล้าน สิบสอง ล้าน หรือชุดใหญ่ สามสิบ ล้าน เรามาลุ้นกันดูว่าคำพยากรณ์ของท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับ ในเดือนกันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา ว่าโชคลาภก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่ของท่านจะเกิดขึ้นในเดือนอะไรนะครับ สี่เดือนสุดท้ายผมจะใช้ไพ่พยากรณ์สี่ใบเปรียบเหมือนหัวใจสี่ห้องนะครับ ว่าเหตุการณ์ต่างๆของท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับ ไม่ว่าจะเกิดวันจันทร์เดือนอะไรราศีอะไร ถ้าราศีแต่ละราศีทำนายว่าท่านจะมีโชค แล้วเรามาดูคำพยากรณ์ว่าแล้ววันจันทร์ตรงมาอีกกับตรงกับเดือนของราศีที่ท่านเกิด ก็ย่อมอุปมาได้ว่าในตำแหน่งนั้นเดือนนั้นตำแหน่งการเงินหรือโชคก้อนใหญ่อาจจะเกิดขึ้นกับท่านแน่ๆนะครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ในเดือนกันยายนนะครับ กันยายนนี้นะครับ ท่านจะเกี่ยวกับการเงินและโชคลาภโดยตรงนะครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์ในเดือนกันยายนนี้ ดวงชะตาของท่านเกี่ยวกับการเงินท่านได้ราชินีถ้วยนะครับ Queen of Cup ราชินีถ้วยทอง แปดดาบสัจจวาจานะครับ แปดดาบ แปดถ้วยนะครับ บางท่านแล้วก็เจ็ดเหรียญการเงินของท่านในเดือนกันยายนนี้ ผมจะทำนายว่าบางท่านที่สัจจวาจากับเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไว้ รับปากว่าจะทำอะไร ท่านยังค้างคาอยู่หรือเปล่ากับเบื้องบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆของท่านนะครับ เตือนขึ้นมาบอกว่าท่านยังค้างสัจจวาจาอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับ เพราะว่าในตำแหน่งดวงชะตาการเงินของท่านจะได้อยู่นะครับ แต่ว่าท่านผิดสัจจวาจาให้แก้ไขสัจจวาจา หรือทำตามสัจจวาจาของท่านนะครับ แล้วท่านจะมีความโชคดีนะครับ เดือนกันยาเป็นการเร่งทำตามสัจจะอธิษฐานของท่าน แล้วการเงินโชคลาภของท่านจะเปิดทางนะครับ นี่คือตำแหน่งของเดือนกันยายนนะครับ กันยาแล้วมาดูว่าตุลาคมจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตุลาคมพาหนะนำโชคนะครับ อัศวินขี่ม้าความโชคดีจะบังเกิดขึ้น โชคลาภของท่านจะหลั่งไหลมา บางท่านได้โชคลาภทิศทางไกลก็ได้ หรือเดินทางไกลแล้วก็จะมีโชคมีลาภก็ได้นะครับ สิบถ้วยนะครับ ถ้าบังเอิญเลขรถพาหนะของท่านตรงกับบ้านเลขที่นะครับ ในเดือนของเดือนตุลาคมโชคลาภของท่านเต็มบ้านเลยนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลท่านจะได้ถ้วยมหาสมบัตินะครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับ ตำแหน่งของโชคลาภนะครับ ผมจะทำนายพยากรณ์ว่าเลขบ้านหรือเลขที่รถเลขรถหรือเลขที่บ้านของท่านเป็นถ้วยมหาสมบัติ อาจจะเป็นเลขท้ายสามตัว สองตัวหน้าหรือสามตัวท้ายก็ได้นะครับ อยู่ที่บุญกุศลด้วยนะครับ การเงินโชคลาภของท่านเลขรถนำโชค เลขบ้านให้โชคนะครับ หนึ่งถ้วยมหาสมบัตินะครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์ ต่อไปคือเดือนพฤศจิกายน สองเดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับ The World สำเร็จสมปรารถนานะครับ การเงินของท่านที่เกิดวันจันทร์โชคลาภได้มาแบบปาฏิหาริย์ The Magician สำเร็จสมปรารถนาได้กงล้อมหาสมบัติด้วยนะครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์ได้กงล้อมหาสมบัตินะครับ หนึ่งดาบให้ท่านเชื่อมั่นเชื่อใจตัวเองแล้วก็มั่นใจนะครับ ในกงล้อมหาสมบัติ ท่านจะมี sixth sense หรือเรียกว่าลางสังหรณ์ประจำตัวของท่านนะครับ ท่านจะมีความโชคดีได้กงล้อมหาสมบัตินะครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับ ได้มาอย่างปาฏิหาริย์ได้มาอย่างง่ายดายยังไงท่านก็จะมีโชค เรียกว่าเป็นโชคก้อนใหญ่ในสี่เดือนสุดท้ายนี้นะครับสำเร็จสมปรารถนาได้ดั่งใจนะครับ ไม่มีอะไรมาติดขัดเลยในตำแหน่งของเดือนพฤศจิกายนท่านใดที่เกิดวันจันทร์นะครับ ในตำแหน่งของเดือนพฤศจิกายนกงล้อมหาสมบัตินี้ บางท่านได้หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหกหลักก็ตามแต่ แต่ยังไงท่านจะมีโชคแบบปาฏิหาริย์บุญกุศลที่ท่านทำมา มีเกณฑ์สำเร็จสมปรารถนาไม่มีอะไรมาติดขัดเลยนะครับ นี่คือเดือนพฤศจิกายนของท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับ ต่อไปในเดือนสุดท้ายของปีนี้ คือเดือนธันวาคมนะครับสิบเหรียญทองนะครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์สิบเหรียญทองนะครับ เงินก้อนใหญ่รถพาหนะสีดำจะเป็นเงินเป็นทองอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สองเดือนสุดท้ายพฤศจิกากับธันวา เรียกได้ว่าเป็นสองเดือนแห่งทรัพย์การเงินโชคลาภหลั่งไหลจริงๆ ราชาแห่งทรัพย์สมบัติหนึ่งเหรียญทองได้เงินก้อนใหญ่บางท่านอาจจะได้โบนัสเงินตกเบิกอะไรก็ตามแต่ เป็นข่าวดีเดือนสุดท้ายของปีนี้ในเดือนธันวาคม ท่านจะมีเงินเต็มบ้าน ท่านจะได้เงินก้อนใหญ่ รถพาหนะนำโชคนะครับ ยิ่งถ้าท่านวันจันทร์ใช้รถสีดำนะครับ ราชาแห่งทรัพย์สมบัติทรัพย์ก้อนใหญ่จริงๆนะครับ เรียกได้ว่าสองเดือนสุดท้ายของท่านที่เกิดวันจันทร์โชคดีจริงๆนะครับ แนะนำนิดนึงก็คือในเดือนกันยายนนี้นะครับ ท่านใดตั้งสัจจะวาจาอะไรไว้ก็ขอให้ทำตามสัจจะวาจากับเบื้องบนนะครับ อย่าผิดสัจจะแม้กระทั่งตัวเองหรือกับเบื้องบนนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าท่านที่เกิดวันจันทร์แล้วพลังงานความโชคดี โชคลาภการเงินของท่านนี้จะเกิดขึ้นกับท่านมากน้อยเท่าไหร่ ผมจะมีไพ่อธิษฐานสองกองนะครับ ในกองที่หนึ่งโกโก้หนึ่งและโกโก้สองถ้าท่านเกิดวันจันทร์แล้วเลือกกองที่ได้โกโก้หนึ่งนะครับ ผมจะทำนายว่าพลังงานความโชคดีในเดือนพฤศจิกายนและในเดือนธันวาคมนี้ท่านจะมีความโชคดีแน่นอน อ้าวเลือกเลยนะครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์โกโก้หนึ่งหรือโกโก้สองนะครับ ท่านที่เลือกโกโก้หนึ่งได้สิบดำนะครับ พลังงานนี้อาจจะเกิดขึ้นอยู่แต่ว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนท่านที่เลือกโกโก้สอง ความโชคดีหรือบ้านเลขที่ท่านอาจจะค่อนข้างที่จะตรงก็ได้นะครับ คลิปนี้ผมมาพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันจันทร์ สี่ เดือนสุดท้ายของปีนี้ว่าดวงชะตาการเงินโชคลาภของท่านจะอยู่ที่เดือนไหนเป็นคำพยากรณ์จากการอธิษฐานไพ่เสี่ยงทาย ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกนะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อย ฝากกดติดตามให้กำลังใจช่องด้วยการกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ